ไม่อยากหน้าแก่ไวนะครับ ให้ระวัง 3 ข้อนี้นะครับ มีคนถามผมเยอะมากเลยว่า ถ้าเขามีลูกมีหลานเนี่ยแล้วยังเป็นวัยรุ่นอยู่จะให้ใช้อะไรเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเด็กอะถ้าเราไปดูนะ เด็กตอนเกิดมาโหผิวเขาจะใสมากเลย แต่สังเกตเห็นไหมว่า พอเวลาผ่านไปเริ่มมีสิวขึ้นเพราะฮอร์โมนเปลี่ยน พอเวลาผ่านไปอายุเกิน 25 เริ่มมีริ้วรอยเล็ก ๆ เกิดขึ้นนะครับพวกนี้มันเป็นตามธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราทั้งแสงแดดและมลภาวะ มันจะพยายามทำร้ายผิวเรานะครับ ดังนั้นถ้าเราอยากให้ลูกหลานของเราเนี่ยผิวว่าแก่ช้าลงเสื่อมช้าลงแล้วยังดูใสอยู่ตลอด ริ้วรอยมาช้าอาจจะมาครั้งแรกอายุ 40-50 ก็ได้จากงานวิจัยนะ คุณต้องระวัง 3 เรื่องนี้ ข้อแรกคือแสงแดด ใช่ผมรู้ว่าแสงแดดอ่ะดีมีประโยชน์ แต่แสงแดดที่เข้มจนเกินไปจะทำให้เกิดฝ้าและกระ ดังนั้นให้บอกลูกหลานเราว่า ถ้าเกิดจะไปเล่นกีฬาให้ทากันแดด ถ้าเกิดจะไปทะเลให้สวมหมวกหรือกางร่ม มันจะช่วยทำให้ผิวเขาแก่ช้าลง ข้อที่ 2 คือ ต้องระวังเรื่องการขัดผิว บางคนชอบขัดหน้าบ่อยๆ ซื้อผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่มีสครับเม็ดใหญ่ๆ ระวังเลยนะครับ สครับเม็ดใหญ่ๆ ก็เหมือนกับเราเอาไอ้เม็ดเหล่านี้ จริงๆ เม็ดเหล่านี้ถ้าเราไปดูนะ มันเป็นซิลิก้าอย่างหนึ่ง ซิลิก้าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันเป็นเหมือนกับผงที่ใช้ในการขัดพื้นห้องน้ำแต่มาทำให้มันเล็กลง ดังนั้นผงที่ใช้ในการขัดพื้นห้องน้ำมันจะมีความคม ต่อให้มันเล็กลง มันก็ยังมีความคมอยู่ ดังนั้นใครก็ตามที่จะขัดหน้านะ ต้องบอกเลยว่า เอามานวดบนมือจนกระทั่งเม็ดซิลิก้าเนี่ยเล็กลงจนแทบจะไม่รู้สึก แล้วเสร็จปุ๊บเม็ดซิลิก้าเหล่านี้นะครับ เวลาถูบนหน้าให้ถูเบาๆ ห้ามไปกดถูแรงๆ เพราะถ้าถูแรงๆ มันจะเกิดการอักเสบเป็นแผล มีคนเอากล้องไปส่องนะครับ พบว่ามันเป็นรอยแผลนะครับ อยู่บนผิวเยอะมาก เพราะการอักเสบเกิดขึ้นก็เลยทำให้เกิดริ้วรอยและความแก่เกิดขึ้นดังนั้น บอกลูกๆเด็กๆเลยว่าถ้าหน้าแห้งนะครับ ให้ขัดผิวแค่สัปดาห์ละ1ครั้ง ถ้าหน้ามันอาจจะทำได้สูงถึง2ครั้ง แล้วแต่สภาพผิวนะครับ ข้อที่ 3สำคัญมากคืออย่าปล่อยให้หน้าเขาแห้งเด็ดขาด หน้าแห้งคือริ้วรอยมาเร็ว หน้าแห้งคือหน้าจะหมองคล้ำทันทีหลังตื่นนอนดังนั้น เวลาใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้า แนะนำให้ลูกหลานของเราใช้ ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่มีฟองน้อยๆ หรือไม่มีฟองเลย เช่น Infused Water Cleansing Gel เป็นต้นนะ เดี๋ยวให้ทีมงานเอาภาพขึ้นให้ดูนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการปกป้องอนุมูลอิสระในปัจจุบันสำหรับเด็กๆ ถ้าไม่อยากใช้สารเคมีเยอะๆ แนะนำเป็นสารจากธรรมชาติ เช่นวิตามินซีครีม เดี๋ยวให้ทีมงานเอาภาพขึ้นให้ดูนะครับ ผมใช้ที่คลินิกอยู่ ข้อที่ 3 ก็คือสำหรับเด็กก็ตามที่อยากหน้าขาว ผมบอกเลยว่าถ้าเด็กเขาหน้าใสอยู่แล้ว หน้าขาวในระดับหนึ่งอยู่แล้ว ไม่ต้องทำให้ขาวมากจนเกินไป เพราะถ้าหน้าขาวมากมันจะวอก แล้วทำให้เหมือนหน้าลอยอย่างนั้น ให้ใช้แค่สารจากธรรมชาติ อ่อนๆนะครับ เช่นอาบูตินครีม เดี๋ยวให้ทีมงานเอาภาพขึ้นให้ดูนะครับ ช่วยในการยับยั้งเม็ดสีผิวส่วนเกินเพื่อป้องกันฝ้าและกระในอนาคตนะครับ ใครอยากดูผลิตภัณฑ์ทั้ง 3 ชิ้นนะครับ สามารถพิมพ์คำว่าวิตามินซีครีม อาบูตินครีม หรือเจลล้างหน้าก็ได้คำใดคำหนึ่งนะครับ ถ้าใน 10 นาทีนี้ทีมงานไม่ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถทักใน LINE @dr.team หรือ Inbox ของ Facebook ก็ได้นะครับ รักทุกคนนะครับ ใครก็ตามอยากให้ลูกหลานเนี่ยหน้าใสหน้าเด็กนะครับ แล้วก็ไม่แก่เร็วนะครับ เหมือนรุ่นคุณพ่อคุณแม่นะครับ ให้ทำ3ข้อนี้ไว้นะครับ รักทุกคนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับหมอทีม สวัสดีครับ